เจริญพร มีคุณโยมท่านหนึ่งถามมาว่า ดิฉันเคยตั้งหิ้งองค์พระไว้ที่ห้องเก่า แต่ตอนนี้ย้ายมาอยู่ห้องใหม่เลยไม่ได้ตั้งแล้ว อยากทราบว่าจะเป็นอะไรไหมคะ ถ้าเราไม่ได้ตั้งหิ้งเทพแล้วแต่เรายังเคารพเหมือนเดิม คุณโยม ดีที่สุดคือพระรัตนตรัย ตั้งหิ้งพระน่ะดี ไม่ต้องมีหิ้งเทพหรอก เพราะแม้แต่เทพทั้งหลายอย่าว่าแต่เทพถึงพรหมเลยเนี่ย จะเป็นใครๆก็ตาม ก็ต้องล้วนแต่เคารพบูชาพระรัตนตรัยทั้งสิ้น ดังนั้นเนี่ยให้เราเกาะเกี่ยวไว้กับสิ่งที่เป็นที่พึ่งที่ระลึกที่สูงสุดคือพระรัตนตรัย ดีที่สุดแล้วก็ตั้งหิ้งพระ จะย้ายห้องไปไหนก็ตาม ถ้าเกิดที่เราเองมีพอตั้งโต๊ะหมู่บูชาเลย แต่ถ้าเกิดห้องเราเล็กบ้านเราเล็กตั้งไม่สะดวกนี่นะ อย่างน้อยมีหิ้งพระก็จะดี กลางคืนสวดมนต์นั่งสมาธิจะทำอะไรปั๊บเห็นพระรัตนตรัยอยู่เนี่ยใจจะได้เป็นบุญเป็นกุศล แล้วคิดพูดทำในสิ่งที่ถูกต้องดีงาม เจริญพร